สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมกลับมาที่มัสยิดสุลต่านอีกครั้งนะครับ แต่ว่าตอนนี้เป็นเวลา กลางคืนนะครับ เวลาทุ่มเศษนะครับ ก็จะพามาดูบรรยากาศ บริเวณรอบๆนะครับว่า บรรยากาศแตกต่างกับตอนกลางวันยังไงนะครับ แตกต่างจากคลิปที่แล้ว แบบไหนอย่างไรบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาเดินดูในซอยนี้นะครับ ซึ่งเป็นซอยอยู่หน้ามัสยิดนะครับ ซอยนี้เป็นแหล่งที่เรียกว่า เป็นย่านกินดื่มนะครับ เป็นย่านร้านอาหาร สไตล์อาหรับนะครับ ซึ่งจะพาไปดูว่า หลังพระอาทิตย์ตกดินนะครับ บรรยากาศในย่านนี้จะมีความคึกคื้นนะครับ มีสีสันแค่ไหนอย่างไรนะครับ ณ จุดนี้นะครับ เมื่อตอนประมาณบ่ายสี่โมงนะครับ ผมได้พาเดินชมมาแล้วหนึ่งรอบนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็ คนยังไม่คึกคืนขนาดนี้นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากตะวันตกดินนะครับ ร้านรวงก็เปิดกัน นะครับ เต็มที่นะครับ ประดับประดาด้วยไฟแสงสีนะครับ ก็จะพาเดินดูนะครับว่า ในยามค่ำคืนนะครับ สวยงามแค่ไหนอย่างไรนะครับ สำหรับซอยนี้นะครับ ก็สองข้างทางก็เต็มไปด้วยร้านอาหารนะครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารสไตล์โมร็อกโกนะครับ แต่ละร้านนะครับก็เต็มไปด้วยกลิ่นอายของ อาหรับนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ แปลกตาดี แล้วก็มีสีสัน สำหรับร้านนี้ก็เน้นไปทาง อาหารเตอร์กีนะครับ สำหรับย่านนี้นะครับ ถ้าท่านใดที่ชอบอาหารสไตล์อาหรับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตุรกี โมร็อกโก อิหร่าน ปากีสถาน หรืออื่นๆนะครับ ใน บริเวณพื้นที่ อาหรับนะครับ ต้องบอกว่าบริเวณนี้เป็นอะไรที่ใช่เลยนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นสไตล์เลบานิสนะครับ หรือเลบานอนนะครับ สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นร้านที่ผมนั่งตอนบ่ายสามวันนี้นะครับ ส่วนถนนเส้นนี้นะครับ ซึ่งเรียกว่าอาหรับ straits นะครับ ซึ่งเป็นถนนค้าขายหลักนะครับ ค้าขายพวกเสื้อผ้าพรมอุปกรณ์ตกแต่งบ้านโคมไฟนะครับ โอเคครับ ถัดไปผมจะพาไปดูฮาจิเลนนะครับ ซึ่งเป็นซอยยอดนิยมของวัยรุ่นนะครับ
สำหรับต่อ
ฮาจิเลนตรงนี้นะครับก็ เป็นซอยที่ขึ้นชื่อในเรื่องของงานศิลปะ ข้างกำแพงนะครับ ก็มีภาพวาดมีการเพ้นข้ามกำแพงที่สวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นการมาเที่ยวกลางวันก็ถือว่าเป็นอะไรที่ งดงาม เป็นอะไรที่เพลิดเพลินนะครับ เต็มไปด้วยศิลปะแล้วก็สิ่งที่สวยงาม แต่ถ้าตอนกลางคืนนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ลองมาดูนะครับ มุมนี้นะครับก็เป็นมุมยอดนิยมของ บรรดานักท่องเที่ยวนะครับ ตอนกลางวันทุกคนก็จะมาถ่าย รูปคู่กับศิลปะส่วนยามค่ำคืนนะครับ
ริมกำแพงนะครับ
ภาพวาดอาจจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็มีแสงสีเข้ามาแทนที่นะครับ ก็เห็นว่ามีแสงสีสวยงามเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มีการ ตั้งโต๊ะ เป็นบาร์อยู่ข้างกำแพง นะครับ ส่วนมุมนี้นะครับก็เป็นย่านค้าขายนะครับ ขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายของที่ระลึกนะครับ ก็ ยังเปิดให้บริการอยู่นะครับ ยังไม่ปิดตัวลงนะครับ ในยามค่ำคืนก็ มีความ สวยงามเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ มีการเปิดไฟแล้วก็มีการเพิ่มแสงสีนะครับ ความสวยงามก็ เพิ่มขึ้นมาตามลำดับนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของบริเวณอาหรับ straits แล้วก็สุลต่านมอสนะครับ ซึ่งเป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของ singapore นะครับ โอเคครับ ก็สมควรแก่เวลานะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ